นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ แก่ปวงประสบกนิกรชาวจังหวัดพัทลุงที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ทรงประกอบพิธี เปิดศาลหลักเมือง อันเป็นเสมือนศูนย์รวมจิตใจ แห่งความดีและคุณธรรมให้แก่ชาวจังหวัดพัทลุง ให้ยึดมั่นในการดำรงชีวิต มีความเจริญรุ่งเรืองสถาพรของจังหวัดพัทลุงอย่างมั่นคงค่ะ
นับย้อนหลังบนเส้นทางของการทรงงานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ภาคใต้ได้เป็นที่ประจักษ์ในหัวใจของปวงชนชาวไทยมาอย่างต่อเนื่องยาวนานทั้งการเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์และในส่วนพระองค์เองร่มพระบารมีได้ปกเกล้าบรรเทาความทุกข์ร้อนจากสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งเหตุการณ์ความไม่สงบทางภาคใต้ทรงตั้งพระราชฤทัยที่จะหลอมรวมประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าให้มีความมุ่งมั่นกระทำความดีด้วยหัวใจทรงเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคีและเพิ่มพูนพลังความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทย นอกจากนี้พระองค์ยังทรงเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาพื้นที่เกษตรกรรมทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อเป็นคลังอาหารที่อุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งสร้างงานสร้างรายได้แก่ปวงประสบกนิกรชาวใต้มาจนถึงปัจจุบัน สายธารแห่งพระมหากรุณาธิคุณใต้ร่มพระบารมีพระบรมราชจักรีวงศ์ได้แจ่มชัดในหัวใจประสบกนิกรชาวใต้อีกครั้ง และได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อบันทึกภาพประวัติศาสตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทรงประกอบพิธีเปิดศาลหลักเมืองพัทลุงณศาลหลักเมืองพัทลุงตำบลมี่รำอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง ประสบกนิกรชาวใต้และชาวพัทลุงน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมกับปลื้มปิติเป็นล้นพ้นที่ได้มีศาลหลักเมืองประจำจังหวัดพัทลุงอันเป็นสถานที่มหามงคลเป็นศูนย์รวมจิตใจคุณธรรมความดีและความรุ่งโรจน์ของจังหวัดพัทลุง เหนืออื่นใด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีคู่บุญบารมีทั้งสองพระองค์ได้ทรงสานต่อและถักทอสายใยรักระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับราษฎรชาวใต้ พระมหากรุณาธิคุณได้ร้อยรัดหัวใจราษฎรชาวใต้ทุกหมู่เหล่าหลอมดวงใจไทยภักดีพระบรมราชจักรีวงศ์ดังได้สะท้อนผ่านสดับเสียงหัวใจราชด้วยร่มพระบารมีได้ปกเกล้าอย่างทั่วถึง
ใต้ร่มพระบารมีแห่งบรมราชจักรีวงศ์เหมือนกันวันนี้รู้สึกยังไงคะเป็นมาจากพื้นที่ไหนคะ
ปัตตานีค่ะได้รู้สึกยินดีมากที่ได้มาร่วม รับเสด็จในหลวงที่พัทลุงค่ะ ได้ความช่วยเหลือจากในหลวงตั้งแต่ปี55โดนไฟไหม้ ก็รู้สึกตื้นตันใจยังบอกไม่ถูกเลยค่ะ
เราอยู่ในรัชกาลที่ 9 แล้วก็มาถึงรัชกาลที่ 10 เราก็มีความภูมิใจมากค่ะวันนี้ที่ได้มาค่ะ
ด้วยความจงรักภักดีก็มีความกตัญญูต่อพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์อยู่ในหัวจิตหัวใจของคนไทยทุกคนโดยเฉพาะคนพัทลุงนี้มีความรู้สึกว่า รักพระองค์ท่านมากค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่มาได้ เฝ้ารับเสด็จพระองค์ท่านค่ะ ก็ อยากให้กำลังใจในหลวง
ตอนนั้นพระองค์ตรงไปหาเราไปถึงลำบากก็ไปถึงค่ะฝนตกหนักมากเมื่อก่อนลำบากค่ะคือพอพระองค์ท่านเสด็จก็สะดวกสบายสบายทุกอย่างมีอาชีพมีงานมีทุกอย่างดีขึ้นทุกอย่างค่ะ เลยเนี่ยก็พยายามจะสอนลูกจะบอกลูกว่าพระองค์ท่านทรงทำอะไรให้เราบ้างเพราะเด็กรุ่นใหม่มันจะไม่เห็นเหมือนที่เราเห็นเราได้สัมผัสแต่เขาไม่ได้สัมผัส ค่ะก็ปลูกฝังเขา
ด้วยสภาพอากาศท่ามกลางฝนตกตลอดเวลาแต่ไม่ได้ทำให้ทั้งสองพระองค์ทรงหยุดปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งนี้เพื่อให้ราษฎรได้มีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิดและทั่วถึงทรงใช้เวลาเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎร1 ชั่วโมงเศษรวมระยะทางมากกว่า1 กิโลเมตร ดังนั้นค่ำคืนของวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 จะเป็นดั่งคำมั่นสัญญาของประสบกนิกรชาวใต้ได้ร่วมหลอมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวเพื่อเป็นกำลังพระราชฤทัยด้วยความจงรักและภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระมหากษัตริย์ที่ทรงรักปวงประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าทุกเชื้อชาติศาสนาสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสมานฉันท์ปรองดอง และคงไม่มีผืนแผ่นดินไหนที่อยู่อาศัยแล้วมีความสุขร่มเย็นเท่าผืนแผ่นดินไทยใต้ร่มพระบารมีบรมราชจักรีวงศ์
สดับเสียงหัวใจราชชาวพัทลุงวันนี้นะคะ สะท้อนถึงความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์ แก่ปวงประสงค์นิกรชาวไทย ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในพระราชกรณียกิจนานับประการที่ทรงปฏิบัติเพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับผืนดินทางภาคใต้ ได้มีชีวิตที่มั่นคง และร่มเย็นใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์จนถึงปัจจุบันสวัสดีค่ะ